สวัสดีครับ ผมเอรอนจากช่อง Ankle Mania นะครับ ผมเองก็เป็นคนที่เป็นกรดไหลย้อนมาได้ประมาณ สามถึงสี่ ปี แต่ว่ารักษาจริงจังได้ปีหนึ่งอาการก็ดีขึ้นตามลำดับครับผม ก็เรื่องที่ผมนำมาพูดเนี่ยก็เป็นประสบการณ์โดยตรงจากผมนะครับ ก็ นี่คือยาที่คุณหมอจ่ายให้ผมนะครับผม คนอื่นอาจจะได้รับยาไม่เหมือนกัน แต่ผมจะอิงจากยาที่คุณหมอให้ผมนะครับ ก็จริงๆแล้วผมได้คำถามว่ากรดไหลย้อนต้องกินยาอะไรบ้าง ก่อนหน้านี้ผมเคยทำคลิปกรดไหลย้อนว่าต้องกินยาอะไรบ้างไปแล้ว แต่ก็มีคำถามที่ว่ากรดไหลย้อนขึ้นคอกินยาอะไรบ้าง ทีนี้ผมต้องบอกว่ากรดไหลย้อนธรรมดากรดไหลย้อนขึ้นคอ คุณหมอก็จ่ายแต่ยาเดิมๆให้ผมนะครับผม ก็จริงๆแล้วต้องบอกว่าอาการกรดไหลย้อนขึ้นคอเนี่ยตอนแรกอะผมนึกว่าเป็นมะเร็งนะครับผม เพราะว่ามันเหมือนมีอะไรอยู่ที่คอเลย แบบแล้วตอนเป็นหนักๆนะ ตอนกลืนน้ำลายนะ มันมันจะเหมือนแบบบาดคอแสบคอมากๆอะแล้วก็จะทรมานที่สุดตอนที่กินน้ำเป๊ปซี่ครับผม กินน้ำอัดลมเนี่ย คือแบบมันไปซ่านตรงนี้มั้งแล้วแบบมันมันมันบาดคอมากๆแบบปวดมากๆ โอเคนะผม ยาที่คุณหมอให้ผมนะครับ ก็มีแค่สองตัวเองครับผม หนึ่ง มิราซิดครับผม ยาลดกรดในกระเพาะ ซึ่งปกติคนที่เป็นกรดไหลย้อนเนี่ย กระเพาะจะหลั่งกรดมามากกว่าเดิมใช่ไหม ซึ่งยาตัวนี้ก็ตามชื่อเลยครับผม ยาลดกรดในกระเพาะครับ ซึ่งยาตัวนี้เนี่ย ถ้าไปหาแบบประกันสังคมนะ เบิกประกันสังคมได้ครับผม ก็ ถ้าหากคุณไม่มีเวลาไปหาไปพบหมอในโรงพยาบาลเนี่ย มีมีขายตามร้านยาครับผม ราคาจะอยู่ที่ หกสิบถึงเจ็ดสิบ บาทครับผม ได้ สิบสี่ เม็ดนะครับ ก็ ที่ผมได้กินก็คุณหมอให้ผมกินอาหาร กินกินยาตัวเนี้ย ก่อนอาหารวันละหนึ่งครั้งตอนเช้าครับผม แค่ก่อนอาหารนะครับผม แต่ถ้าอยากรู้รายละเอียดมากกว่านี้ก็ถามเภสัชนะครับ สอง Gaviscon นะครับผม คือต้องบอกว่าคุณหมอเนี่ยจ่ายยา Gaviscon ให้ผมเยอะมากๆ ไปครั้งหนึ่งนี่ผมได้สี่ขวดแปดขวดนะครับผม แล้วคุณหมอให้ผมกินยาเนี่ยทุกๆสามชั่วโมงครับ ผมคิดว่ายาตัวนี้แหละ ถึงแม้ตัวยาจริงๆอ่ะมันจะเขียนว่าบรรเทาอาการกรดไหลย้อนนะครับผม อาจจะไม่ใช่รักษาโดยตรง แต่ว่า คุณหมออ่ะถามผมว่า คืออาการกรดไหลย้อนหายหรือยัง ผมบอกว่ายังไม่หาย คุณหมอก็แบบที่คุณไม่หายเพราะว่ากิน Gaviscon น้อยไป อ้าว เออ ก็เหรอ คือคุณหมอก็เลยจ่ายให้ผมแบบเยอะ เยอะมากๆอ่ะ มีคนแซวผมว่าผมเป็นสปอนเซอร์ของ Gaviscon เหรอ เป็นคนของ Gaviscon เหรอ ถ้าเป็น ถ้าเป็นก็ดีสิครับ ผมอยากได้สปอนเซอร์มากเลย คือนี่คือเห็นไหม ผมคือผมได้จ่ายมาเยอะค่อนข้างเยอะมากๆอ่ะ อ่ะ ไหนละ ผม ผมกินให้ดูเลยอ่ะ <laughs> วันนี้ยังไม่ได้กินเลย ก็เนี่ย คือคุณหมออ่ะบอกให้ผมกินทุกๆสามชั่วโมงนะ แต่ตอนนี้ผม ผมไม่ได้กินทุกๆสามชั่วโมงละ ผมกินแค่ มื้อเย็น หลังมื้อเย็นครั้งเดียวครับผม ก็กินเนี่ยกินหนึ่งช้อนเลยเนี่ย อุ้ยนั่นหมด อืม รสชาติเหมือนหมากฝรั่ง อร่อยนะจริงๆต้องบอกว่ากาวิสคอนนี่อร่อยมาก ก็จริงๆแล้วว่าคุณสมบัติของกาวิสคอนน่ะ รักษากรดไหลย้อน รักษาบรรเทากรดไหลย้อนได้ได้ได้แบบตรงๆเลยนะครับผม อันนี้คือผมขออนุญาตอ่านจากเว็บไซต์ ที่เขาที่เขาขายกาวิสคอนนะครับผมก็ รักษาอาการที่มีกรดในกระเพาะมากเกินไป รักษาอาการแสบอกแสบคอที่เกิดจากกรดไหลย้อน รักษาอาการเลอเปรี้ยว และรักษาอาการอาหารไม่ย่อยครับ คือกาวิสคอนเนี่ยจะออกฤทธิ์ไวมากๆเมื่อทานไปแล้วนะครับผม คือตัวยาเนี่ยจะทำให้กรดในกระเพาะเราเป็นกลาง ถ้าพูดแบบไม่ใช่วิชาการนะครับผม พอทานไปแล้วเนี่ยไอ้กรดในกระเพาะที่ทำให้เราแสบท้องอ่ะ มันจะกลายสภาพเป็นสารสารธรรมดาที่ไม่ได้ทำให้เราแสบท้องอะครับ แล้วก็ทำให้ลดมันสามารถลดอาการแสบอกแสบคอได้อย่างรวดเร็วด้วยครับผม แต่ว่าในโรงพยาบาลเอกชนอ่ะที่ผมเข้าไปรักษานะครับ เขาจะขายกาวิสคอนอ่ะอยู่ที่ขวดละ สองร้อยห้าสิบ บาท แต่ถ้าหากคุณไปซื้อตามร้านขายยาพวกเภสัชเนี่ยมันจะถูกนิดนึง บางร้านก็ขาย สองร้อยสามสิบ บางร้านก็ขาย สองร้อยสี่สิบ ครับผม มันก็ไม่แตกต่างกันมาก ก็แตกต่างกัน ยี่สิบ บาท สิบ บาทประมาณนี้ครับผม แต่ว่าสำหรับผมที่โดนคุณหมอจ่ายยากาวิสคอนให้นะครับผม เพราะผมผมก็คิดว่าไอ้กาวิสคอนนี่แหละ ช่วยให้การผมผมดีขึ้น นอกจากการปรับพฤติกรรมนะครับผม แต่ผมต้องบอกว่าผมผมจ่ายให้กับกาวิสคอนเยอะมาก และไม่สามารถเบิกประกันสังคมได้ กาวิสคอนเบิกประกันสังคมไม่ได้ คือผมกินไปสี่เดือนอ่ะ ผมจ่ายไปเกือบหมื่นอ่ะ หลังๆก็เออผมปรับพฤติกรรมละ ก็ปรับพฤติกรรมครับผม ก็เช่น ง่ายๆนะที่ผมที่ผมที่ผมทำประจำนะ ก็ไม่กินมื้อดึก ไม่กินของทอดที่มันมันมากๆ แล้วก็ต้องหักดิบเลิกกาแฟ แล้วก็ไม่กินข้าวแล้วนอนไปเลย คือคนที่กินข้าวเสร็จอะ แล้วก็นอนไปเลยอะมันจะทำให้แบบ กรดมันอาจจะ อะไรแบบไหลไหลมาไง ก็อาจจะเป็นอาการที่อาจจะเป็นอาการที่ทำให้เกิดกรดไหลย้อนได้ ผมก็เลิกอาการเอ้ยเลิกพฤติกรรมพวกนั้นนะครับผมก็ดีขึ้นในระดับหนึ่งเลย แต่ผมก็คิดว่ายา คือคนป่วยก็ต้องกินยาเนาะอันนี้อืมมันก็ต้องมันก็จะเป็นต้องกินนะผมก็ ก็นี่คือยาที่คุณหมอจ่ายให้ผมนะครับ แค่สองตัวมิราซิดแล้วก็กาวิสคอน ก็มีเท่านี้แหละครับผมก็ ไม่ต่างอะไรกับเป็นกรดไหลย้อนธรรมดา คือผมเป็นกรดไหลย้อนขึ้นคอค่อนข้างหนักไง ก็ผมได้ทำคลิปเกี่ยวกับกรดไหลย้อน แล้วก็อาหารไว้มากมากมายเลย สามารถเข้าไปดูเพิ่มเติมได้นะผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับ